ว่าพวกกูใครจะอยู่รอด
จัดไปทุกคนดูตัว
ออกไปมาได้นะใครอยู่รอดต้องดูนะ
<laughs> ห้ามออกนะเว้ยห้ามออกไปดู YouTube คนเดียวนะเว้ย
เออ
เฮ้ยไม่ออกไม่ออก
เฮ้ย
ใครได้ออกเทนคือโชคดี
โอ้
จบละ
โดนนี่กดจะไหนวะ
โดดเองโดดใครโดดมันใช่ไหม
โดดเองโดดเอง
โดด control ค้างอะไรเงี้ย
โดนคนโดนค้าง
เล่นตัวเมาเมา
ไปแล้วเพื่อน ยังไม่ลงเหรอ
ไปแล้ว
โอ้โห
คนเยอะว่ะ
ไอ้เหี้ยข้างล่างกูมีหนึ่งตี้ไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยห้ามดู YouTube นะเว้ยตอนถ้าตายอ่ะ
จะไปแอบที่ไหนดีวะเนี่ย
ไม่รู้ว่ากูเตรียมยายากูเตรียมยาเยอะๆไว้ก่อน
เออว่าเออว่าต้องหายาขอบคุณมากใครเกิด
เอาก่อฟ้าว่ะแจ็ค
I've got an Evo shield here.
That's quite big.
ไม่เป็นไรเกรงใจไม่อยากวิ่งไปเอา
โอ้ตอนนี้ลบสี่อยู่
เอา
โอ้ถ้าเล่นอย่างนี้ทุกตานะไอ้สัตว์แม่งแพตติน่าไม่ใช่ฝัน
แพตตินัมมันไม่ใช่ฝันแล้วเนาะ
เออ
ใครแต่คนแรกเป็นหมานะเว้ยเห็นไหม
เออใครแต่คนแรก
เอาจัดไป
ต้องเห่าเลยต้องเห่าหนึ่งนาที
เอาหนึ่งนาทีเลยเหรอ
เวลาพูดอะไรต้องลงท้ายด้วยห้องหนึ่งนาทีด้วย
ได้
สวัสดีครับห้อง ไปที่ไหน เรานึกว่าพ่อ
วงบีบแล้วเนอร์ไทเกอร์
กูวิ่งอยู่
ไปละกูโดนละเขตกูตายละกูตายละ ในเวลากูแล้วล่ะ
I'm down. I need to get back in.
And then there were two. Keep up with me, compadre.
เฮ้ยตีคนรอดว่ะ อุ้ยทีโก้ทีโก้
The map says not all of us are inside the next ring.
เดี๋ยวค่อยๆเผานี่ก็ได้那个，应该是得那个。要是不得呢，就是这个王国历上的应该
เออดีดี
应该多了。
ไอ้เกียตายแล้ว
ไอ้เหี้ยแตกแล้ว
โอ
เฮ
ไ
้
้
ย
ทเกอร์ชนะว่ะ
แต่ไอ้แจ็คต้องเรียกโฮ่ง
ฮงฮง
这个这个你也帮我一点，我看得到你，倒是不得不怕。我觉得还是不要看得到你，你妈的拿气给你的这。
ออกมา
เฮียมึงดูจังวะ
โอ้บอก สี่สิบหกแล้ว
Okay, two enemy squads left. Deep.
ว้ายวัดเสา
โหแม็กเดียว
อืม
ขึ้นไป
บอกมือบอกมือแล้ว
แสดงว่ามันโดนมึงทุกเม็ดเลยอะ
บอกมือแล้วแพตติน่าไม่ใช่ของนะเป็นนาย
ฮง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 หาฮง
แจ็ค
<laughs>